วันนี้เราจะมาทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนค่ะ ถูกไหม
ถูก
โอเควันนี้พูดถูก
เออ
อันนี้คือ
ไม่ใช่อันนี้ไอหมายถึงว่าเอาสีเขียวๆเนี่ย
อ๋อโอเคมา
โอเคอะ โอเคแล้วก็อีกครึ่ง โอเค เสร็จ แล้วอันนี้เราก็เดี๋ยวเรามาใส่ผงฟู
แล้วก็คนเลย
คนเลยคนคนให้มันแบบ
อ่ะให้ดูให้ดูให้ดู จะเป็นอย่างนี้
โอ้บุเห็น คนจนให้มันเข้ากันดีแล้ว นานเลยนะ ผงมันค่อนข้างจะ
หรือว่ามันต้องใส่น้ำร้อนเหรอ
ไม่ นี่ไง
อืม
ใส่เลยไหมล่ะใน เดี๋ยวไปตัดเองนะ
ได้
เนี่ยเริ่มได้ละ ถ้าเราใส่อย่างอื่นไปตามไปแล้วมันจะแบบทำให้ไม่อันนี้
เออได้แล้วได้แล้วนี่
โอเคใส่น้ำมันก่อนเลย
ตีดิง อุ้ยเหมือนอันนี้เลยอ่ะ สังขยา
มัทฉะ
สังขยา
มัทฉะ
เออมัทฉะมัทฉะ
โอเคแล้วนี่ใส่ เดี๋ยว
30
มันคือเป็นหุ่น
20 28 อุ้ย
โอเคไม่เป็นไรเกินนิดหน่อย
แล้วก็คน
คน เนื้อแบบ แล้วใส่นมข้นจืด มันจะได้นุ่มๆโอเค ไหนเดี๋ยวให้แม่ดูรอบนี้ใครรอนาน วันนี้เราทำกันอย่างสงบเสงี่ยมคนจนให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกันอะ
วันนี้พูดเพราะ โอเค
แล้วเราค่อยใส่แป้ง
หอมอ่ะ
เต่าบอกกูรอนานแล้วนะ
เออ รอก่อนนะน้อง
ได้ไหม ใส่แป้งไหมล่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวคนขอบนี้ก่อน เฮ้ยวานิลา เดี๋ยวก่อน
เตาบอกกูพร้อมแล้ว
เต่าบอกอันนี้เต่าบอกกูหยุดแล้วมึงช้า โอเคอะ ได้ที่มันเตา แล้วเสร็จแล้วเอาตะแกรงมาวางแล้วก็เอาแป้งเทใส่30
หอมมาก
หอมเลยหอมเตาหรือหอมวานิลา
หอมวานิลา
ว่า ให้พี่ตีไข่ขาวเลยนะ
โอเค ได้ อันนี้เราไม่ใช้แล้วใช่ไหม
เอ้ยใช้อยู่เอาทับไปเลย แม่เอาวางเลย โอเค แล้วทำอย่างนี้เลย
เอาออกดีกว่า
เอาอันนี้
มันจะบูดไหม
เอาไม่บูดเพราะไม่ใช่ชีสเอาวางมันเลย
ชุบ
โอเค แล้วใส่แป้งนี่30ใส่ผงฟู1ช้อนชา สีเขียว
เอ้า เกิน ได้ไหม
ตักออกจ้ะไม่ได้ตักทิ้งนี่นะ อย่ากลับเข้าสู่ที่เดิมโอเค
จะกลับเข้าสู่ที่เดิม
แล้วก็เอาอันนี้ใส่1ช้อน
ช้อนหนึ่งพอดี พอไหม
เอา
เดี๋ยวเรา
เออ
เราต้องคนอีกนานไหม
เสร็จแล้ว
ว้าว
จะทำใช่ไหม
ใช่
ไข่แข็ง
ห้ามคนแรงใช่ไหม
น้ำคนแรง
ตะล่อม
ตะล่อมเออฉลาดว่ะเยี่ยไม่ต้องสอบ
ตะล่อม ตะล่อม เหมือนตะล่อมให้เขารักเราอย่างนี้เหรอ
ก็ล่อมไปไปแล้วนะจ๊ะคือตะล่อมเสร็จแล้วก็ไปเทใส่นี่เลย
อ๋อโอเค ปึ๊บอันนี้คือไข่ขาวที่เราเตรียมไว้แล้วก็เทลงไปว้าว
ใช่ ไม่รู้จะเขียวขนาดไหนแต่ถือว่ารอบนี้ใส่เยอะมากไม่เคยใส่เยอะขนาดนี้มาก่อน
อ๋อ
โอเคเอาจนหมดแล้วเราก็ตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆพอละ มาเคลียร์ค่ะ
ชุบ ชุบ เฮ้ยแต่สีน้องได้ไหมเนี่ย
ได้
เออได้
เดี๋ยวอบเสร็จอะสีจะเขียวจ๋าเลยนะ
จริงเหรอ
เออให้มีตะล่อมไหม
โอเค
เพราะว่าถ้ามันช้ำมันก็
มันจะแฟบใช่ไหม
ใช่
และนี่ก็คือพิมพ์ของเรา
ใช่ น้องเขียว ได้กินยัง
หอมหอม
ได้กินยัง
แต่ว่ามันไม่ได้กินกะทิอ่ะเอ้ยเราลืมกะทิ
ไม่กะทิไม่ได้ใส่อันเนี้ย เราจะใส่ไส้มันไงกะทิอ่ะเอออันนี้เป็นชิฟฟ่อนถ้าใส่กะทินี่บูดไวเด้อ
อ๋อ โอเค
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วแป้งล่ะ
เคยลองใส่แล้วมันเหม็น
แป้งมันล่ะ
แป้งอะไร แป้งอะไรชิฟฟ่อนเหรอ
เออ
ก็นี่ไงไอเอ็นดูเพื่อนมึงดิ
เอาอันนี้ไม่ใช่ไส้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไอ้ใช่บ้าประมาณนี้ทำกันตั้งนานนึกว่าใส่วะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวจะให้ตูนกระตอก ตอกพิมพ์อ่ะ
เขาเรียกว่ากระแทก
กระแทก นะ30 นาที เฮ้ย ไม่ได้เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เออเข้าใจว่าเร็วๆตอบเสร็จแล้ว
เข้าใจแปลว่าเข้าใจไหมไม่ใช่เหรอ
เข้าใจไปว่าเร็วๆเออภาษาเมืองเหนือ มาพี่ไปเข้าให้ปะ
ไม่เดี๋ยวจะเข้าเองก็ได้ แล้วก็จะนำตัวแป้งชิฟฟ่อนไปเข้าเตาอบกันค่ะ
ต้องรีบนะคะ ปล่อยลงเลยแล้ววางแขนวางแขนคุณดันเออโอเค
ต่อไปเราจะมาทำไส้
ใช่แล้วแล้วเราจะไปที่เตาแก๊สโน่น่ารักนะ
เออน่ารักน้องใส่อะไรก่อนระหว่างกะทิกับอะไร
อันนี้ใส่200น้ำตาลใส่40ชอบหวานน้อยใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลใส่40
กะทิเราใช้ของอร่อยจัด
ถูกต้อง อุ๊ยอร่อยดี หรือว่าอยู่ในเฟรมปะ
200แล้วแต่ได้หมด
เขย่ายัง
ขยับแล้วนิดหน่อย ชิป ต่อด้วยน้ำตาลทราย
กูไปดูกล้องให้ นี่เราอะ
โอเคเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะมา นี้
ใช่
แปะ โอเคแล้วก็คนให้เข้ากัน
โอเค โอเค
ไปตั้งเตากันค่ะ นี่คือเค้กของเรานะคะ ดู สวยมาก ว้าว ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 1:43 นาทีนะคะ
อุ้ยหน้าจอหล่อมากค่ะ
มาดูกันว่าเราจะเสร็จกี่โมง
ใช่ค่ะ
แอบทำยากอยู่นะเนี่ย
ใช่ ยกอันนี้ออกก่อนอันนี้ไว้
ที่เทิร์น
อันนี้ลงพื้นเลยค่ะ
อ๋อ มันมีถาดอยู่ด้านล่างอยู่นะคะ
ร้อนร้อนนะร้อนมาก
ไม่ต้องซีเรียส
ต้องรอประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้ ดูกัน เดี๋ยวละแค่นี้ คัตเตอร์ อีกอันหนึ่งไม่ต้องพับอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงวะ อย่างนี้ไหม อ่ะ นี่ไงก็ มันเป็นงานที่อะไร
อันนี้เราไม่ใช้ โอเคมาเอาเลยนะ
อ่า
คือ
ยังไงต่อ
เขาเอาฝั่งนี้ให้กระดาษ
หั่นตามที่เราจะ
ใช่
ได้ไงต่อ
เดี๋ยวนะ
ไอจูน
เขาเอาฝั่งนี้มาอย่างนี้วืบ
อุ๊ยไม่ต้องทำตามเขาแล้วเชื่อพี่
พี่ทำยังไงอะ
เอ็นเทปมา เอ็นเทปมา อุ๊ยรู้ละพี่รู้ละ
ยาก
ตู้เย็นค่ะเธอแช่ฟรีซไม่ได้เด้อ มึงกูภาพแบบเป็นอะ
อืม
แต่ว่าก็สามเหลี่ยมมาเลยแต่ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแบบอย่างว่าอายุมันแช่อยู่
น่าจะอยู่ที่กระดาษด้วยไหม
อืม ยากจัง
อย่างนี้เหรอ
เออกระดาษมันแข็งด้วย เอออย่างนั้นแหละพับเหมือนกลวยดอกไม้อะ
น่าจะผิดที่กระดาษ
ผิดที่กระดาษใช่ถ้ากระดาษมันก็จะแฉะไงเพราะว่า อะไร เพราะว่าครีมเราเยอะเกินไป ไม่ได้ทำ จุนต้องเอาดันไปข้างหน้าเยอะ ดูอย่างนั้นแหละเดี๋ยวดันไปอีกนิดนึง เฮ้ยมันซ้อนว่ะ อ่ะ เอ้ยเราทำตามสเต็ปเราเลยนะ ไม่มีตามคลิปค่ะสาว เราไอเนี้ย พับลงมานิดนึงไม่ให้ครีมมันไหล เอาที่แกะอย่างเงี้ย ถึงไป
อือฮึ อ่ะเนี่ยถ้าแกะออกมาก็จะเป็นประมาณเนี้ย
ใช่ เพราะเราให้ครีมจุกๆไงในราคาพิเศษเด้ ไปตักกินก่อนละ อร่อยกว่าเซเว่นอ่ะ
อืม อ๋อ
อร่อยเชียวจุน
ครีมแบบ
มันอร่อยแบบคนแก่ ชอบกิน
อืม แป้งนุ่มมาก
ฟิน อร่อย
ทำนานมากเลยอ่ะ
ใช่พี่บอกแล้ว
ใช้เวลาไปทั้งหมด
ที่จริงมันต้องข้ามคืนด้วยครีมแบบเนี้ย
3 ชั่วโมง
ครีมแบบนี้ต้องข้ามคืน
ใช่ไหม
แต่แล้วมันจะไม่เหลว นี่สับอร่อย
มันนุ่มมากเลยอ่ะ
กินใบเตย หอมใบเตยด้วย
อืม
ให้พี่เต๋าบอกไม่สวยแต่ว่ากินเลยอร่อย
อร่อย
อุตส่าห์ตั้งใจทำให้ตั้งหลายชั่วโมง เห็นใจหนูหน่อยอย่างนี้บ่อย
อืมช่วยฟังหน่อย
กินให้หมดเลย
จุนเลยตั้ง5 ชิ้นนะ ไหวแกกินไหววะไม่ให้แกสีจุน
เออก็ได้
เนาะ จุนจะได้ดูสภาพด้วยว่าเป็นยังไง
ก็เป็นแบบนี้ที่แกะออกมาไง
แต่ว่าต้องใช้ช้อนตัก เอาช้อนได้ไหมล่ะ ให้แกกัดกินเลย
แต่ครีมมันอร่อยนะ
ใช่แป้งเอาแป้งบะลำบะเอ็มมันว่าแป้งบะลำปิดไฟหน่อย
แป้งอร่อยมันรับกับครีมพอดี
โอ้นึกว่า แป้งหัวอร่อย
โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก็
เอามึงจบ
บ๊ายบาย
เอาก็รู้ว่าจบนานแล้ว
มึงบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายหนึ่งเออบ๊ายบายพี่ไฟบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย